กับสวัสดีพี่น้องเบอร์สุภสุคนิยสวัสดีม่วงอาร์บอกกับพวันนี่พี่น้องไหยวันนี้พวันกลับมาเขามาสวรรค์นาเขตพี่น้องเขามานครไกรสอนพี่น้องพาไปหน่อยเพิ่นมาหาลูกค้าเพิ่นรองนัดอริกาสวัสดีพี่น้องแก่มีแต่ผู้หญิงพันน่งกินย่วนกับพวันกับส่ยโอกาสมาหล่อแคมของผ้าตะแพงกี่ผ้ารองนัดพันมาหล่อแคมของน้องปิ่นหอมใช้รองเป็นสวัสดีพี่น้องเออ มาหล่อแคมของกินบรรยากาศแคมของพี่น้องเลยโอเคไปเบิ่งกันกันนี่กําลังไกมาหอดเอาะพี่งานทีนะบรรยากาศหอดแคมของอะไรไปหน่อยนะอันรจะเป็นท่าขามพี่น้องท่าขามเรือไปมุกละหานนไงท่าขามทั้งเรือทางทางหุ่นเป็นทางสะพานตรงเล็กเลยแคมของ,อง,องบ้านมือซื่อเพอ่ก์กระมี่งานพี่น้องนะเยเพอ่ก์กระมี่งาน เบิดเมือวาน่ได้บนี่นมีงานมันมีงานงานยังว่สปินเพราะวันกัเเนเดวก่สิ้ามองจอดรถกนพี่น้องเลยขอยีแกอะน้สีแกเอาเนะโอคนขาเสือผ้าขายเนาะงานก็แล้ววันนี้พี่น้องเลยมือสุดท้ายบินี้เบิรเบือว่านี่บอกนกัยัง เมืออื่นมริู้มรถีีุ่กบิไม้ต่รู้จมมีมองจอดรถเลยแล้วไปเลยอันอังดูพอมองอันนี้มีแต่หนูเสนอคจอดรถจากบุกให้เงินใกล้ได้เนาะโอเคหอามองจอดรถกัน่อเลยมองกลางจอดลได้เลยวันนี้เนาะ หามจอดรถจักรรถใหญ่ัวส้องแองของบอดจอดรถจักรรถบอดไปเลยเ้ยมองมองคบ่มีมองจอดรถพี่นคอยชมใหม่่มีมองจอดรถนะจอดมองเลยแะเบรกด้้กลัวนะตึ๊บปัอลไปองเย ตอเปนกำลังสิตรกดินพี่น้องังผุนเป็นฟังมุกดาหารนะมุกดาหารนาน้อันนี้ผมก็เห็ดใหม่มาท่านแล้วนีน อ้ัวผ <_ faith> ่าในมืกันาะน่าง้วยมากเลย

บรรยากาศยามแดงนครไกรสนอนนิดหน่อยตอนนี้ตอน,น,นแรกๆคนเขามาออกกำลังกายแลนด์เราพังกายมีออกกำลังกายอยู่แถวแคมคลองนิดหน่อยสิบปีาน้อง,อง,แ,ทงแทงกี้แทงกี้ครับไอ้น,น้องนัดครับน้องปีนเพิ่นไปพากันไปเล่นในอันไอ้ข้งลุกล่มอะไรพี่น้องเลยสไลเดอร์วะเอ้อสไลเดอร์วะอย่อเออเออายเสียภาไปั งานก็นแล้วเบิ่น2-30,000เป่น้องเลยแล้วหมู่บ้านนี่แหละหมู่บ้านหมู่ซื่อเนี่ยงาน,น,นเลยลมเย็นขนาดพี่น้เราเลยตอนนี้เป็นเวลาออกกำลังกายพี่น้องเลยแก้มกองออกกำลังกายดีด่นะเพิ่นมาเปิดเพลงพี่น้องเลยเตะที่เล็กที่สุด นีเเลงกายงานก็ดูได้พี่ดนกพี่นอนเยอยดูท่าคนพอพระวันไปก็ได้เปิดเพลงเปิดเพลงด,ด,ดังไรแตะ,ะเวนกลาลังสตกเรียนพี่องฟังบุกรหาร ก่อนพี่เมื่องน่องครับพี่น้องเลแน่มเผ้นกันด้วยพี่น้องอืมเด็กๆจะมาเด็นส่วนมันคล้ายๆสวนสารคา,านหนะพี่น้องสารคาหน้า ี่เาีว่าโคม้อก่อนตู้ใหญ่จากมหาชัยหรือทเสียตั้นะฮะเลื่องหอยไว้ใจเสียตั้งนะครับพี่น้องขนาดหอยอยู่ในถ้าเสียตั้มยังชอบทำเนอะเอาสุขิตเลยครับพี่น้อง ครับเลยพี so ่น้องเลยถ้าคุณไปหน่อยมันโทนน้ำเลยอ่เป็นยังไงท่านกี่มวนลหมอมวนฮะมวลกันจีเอ็มสภาศยามแดงสุดยอดเลยพี่น้องเลยมากระสีกลับเลยเพราะคำสิคำเลยไปหาไปหน่อยเมื่อเชโน่ไปเลยพี่น้องเลยการงานพวกท่านเลิกกันคือชีมวนเนาะคนหลายอันนี้กันเลิกแล้วกันเนะกระจยได้เพราเอ้ยเต็มเลย กอนยัมทเางนทีนห่หมแน่เขาสิเปิดไ,ไ,ไม่ห่จะไปถ่ายรถอยู่ในน,นะคนร้ายตคนร้ายขณะทในปอบ้ายหมดคนแมนบ่หม,หม,หม,หมดว่าเพียงี่ไปขี่ทะลุทะเอิดลงเพียลงเออเออโลตัวหนึง็ไปขึ้นตัวนึงอ,อีกเปิดการขี่เรแคมของนครไก่สอน มาแค้มของสวันณเกศเนาะโอเคพี่น้องเอ้คลิปนี้พว่วรางกนสิขอลาพี่นนอมไปก่อนเนาะขอบใจทุกไล่์ทุกเม้นพี่น้องเอ้คลิปหน้าเจอกันขอบใจทุกกำลังใจบ๊ายบาย